คนที่คิดแบบลบๆเนี่ยสังคมเนี่ยถ้ามีคนแบบนี้9ประเภทพุทธเจ้าท่านตรัสว่านี่คือมลทินของใจมละแปลว่ามลทินมลทินของใจเนี่ยความเศร้าหมองเกิดพูดจะผิดทำจะผิดคิดจะผิดคนที่มีจิตแบบนี้เป็นจิตเศร้าหมอง ทำ9ประเภทเนี่ยมลทิน9อย่างเนี่ยพุทธเจ้าท่านรู้ว่าอ๋อสาเหตุของคนที่มีความโกรธจะพูดไม่ดีจะทำก็ทำไม่ดีจะคิดก็คิดไม่ดีคนโกรธคนลบหลู่คนอื่นดูถูกคนอื่นทำให้มลทินในใจเกิดขึ้นเป็นคนริษยาคนอื่นเป็นคนขี้อิจฉาคนอื่นเป็นคนมีมารยาแสดงกิริยาล่อลวงเขาเป็นคนที่ตนีเป็นคนที่ไม่เคยให้เป็นคนโกหกเป็นคนขี้อวดเป็นคนคิดลามกแล้วก็เป็นคนที่เห็นผิดมิจฉาทิฏฐิเนี่ยพุทธเจ้าถึงบอกว่า มีมลทินแล้วปฏิบัติธรรมก็ไม่เจริญอยู่ทั้งโลกก็ไม่มีความเจริญเพราะว่าธรรมเหล่านี้เมื่อมันกลุ่มลุมจิตใจแล้วใจเศร้าหมอง ถ้าไม่ได้พิจารณาถึงมลทินแห่งใจเนี่ย ก็เหมือนเสื้อผ้าเรามีเสื้อผ้านุ่งเนี่ยเราก็ต้องซักนุ่งแล้วก็ต้องซักฉันใด ใจคนเราก็ต้องซักมันซักให้ออกจากความโลภความโกรธความหลงโดยเฉพาะมลทินทั้ง9เนี่ยถ้าผู้ใดทำได้ตามธรรมของผู้เจ้าในฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยคนนั้นจะเจริญ